เขาไม่บอกว่าครูไม่ได้แจกโบนัสจริงแบนโนบะเก้าของปลอมทุกคนฟังนะเขาบอกแบบนี้ค่ะขอสั่นกระดิ่งไล่นะคะขอสั่นกระดิ่งไล่เขาบอกว่าโนบะเก้าของปลอมค่ะทุกคนเขาไปพูดข้างหลังนะคะแล้วเขาพูดคํหนึ่งว่าคอยดูนะจะทําให้คนในแบนโนบะเกา้าหงายเงิบค่ะทุกคนเขาบอกคนโนบะเก้าของปลอมนะคะเดี๋ยวเขานี่แหละ จะทาให้นกพะก้าวพวกที่มาขขา่นกพะก้าวพวกนี้ยจริงจังซูฮกอ,อะไรอย่าง,งาเงี้ยหงเงือบทุกคนงเงือบรวยไงไอ้ที่หงเงือบนี่คือแบบรับเงินร้อยล้านพันล้านไม่หวัดไม่ไหวมันเลย,งยเงืบอบแบบเนี้ยเคยเป็นไหมคะเออแล้วอีกนะคะก็บอกว่าครูไม่แจกจริงค่ะโบนัสเนี่ยนะทุกคนดูเองเจ็ดหมื่นเก้าแสนกว่าเนี่ยคุณดูเองว่าครูแจกจริงไหมแจกโดยที่ทุกคนไม่ได้เสียอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวอะค่ะ แจกจริงค่ะแจกโดยที่คุณไม่ต้องมาซื้ออะไรบริษัทเลยไม่แต่บาทเดียวบริษัทไม่ได้รับอะไรจากคุณเลยแต่เราแจกไปหลายสิบล้านบาทค่ะจริงไหมคะครูแจกโบนัสไปหลายสิบล้านบาทนะคะโดยที่ครูไม่ได้อะไรเลยอันนี้ครูพูดเรื่องจริงแจกคือแจกค่ะเราแจกเลยนะคะโดยที่ไม่มีเงื่อนไขว่าต้องมาซื้ออะไรบริษัทไว้ซ้ํานะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนใครได้เขียนมาเลยว่าคุณได้โบนัสจากครูเท่าไหร่ เพราะคนที่เขาไม่ได้ฟังให้ดีที่เขาไปพูดหลังบ้านว่าเราของปลอมเราไม่แตกจริงทุกคนฟังให้ดีนะทําไมเขาถึงไปพูดเพราะเขาน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะที่ไม่ทําตามเงื่อนไขเราบอกว่าให้คุณถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมันยากตรงไหนคะถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปให้ดูว่า คุณมีสินค้าตามจํานวนที่เราบอกจริงไหมแล้วคุณอนะ่ะเปิดสินค้าไปตามจํานวนเท่านี้ของคุณเองแน่ๆน,นะไม่มีของทีมงานรวมอยู่แน่นอนนะจริงไหมทําวิดีโอเอามาทําเป็นวิดีโอในอันเดียวกันไม่ใช่ถ่ายบ้านนี้ไปถ่ายบ้านนั้นไปถ่ายบ้านโน,น้นเอาอย่างนี้คุณก็โกงบริษัทละสิเพราะทุกคนคะของที่มันกระจายไปหาลูกทีมแล้วมันต้องเป็นของลูกทีมมันจะมาเป็นของคุณได้ยังไงนะคะแล้วให้คุณให้เหตุผลคุณให้ไม่ได้ คุณไม่ทําวิดีโอตามที่เราบอกเงื่อนไขคุณอธิบายให้เราฟังไม่ได้คุณหายไปเลยแล้วคุณมาบอกว่าเราไม่จริงเราไม่ให้คุณคือหนึ่งเดียวในโลกค่ะเราให้รางวัลคุณค่ะโดยการนะคะเออขับไล่ไม่ใช่ค่ะเดีนะคยวเเราใจดีค่ะโอ๊ยจะเป็นคนใจดีแต่เดี๋ยวทุกคนจะไม่กล้าเข้ามาไอ้ชแลก็เป็นคนใจดีนะคะแต่อันนี้ก็ต้องมีไลท์ผีนิดเดิ้ลดเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวแบรนด์เสื่อมเสียค่ะนะคะ,นะคะแล้วเขาก็ ไปพูดนะคะแบบนี้ค่ะคนคนหนึ่งที่ไม่ได้อะไรกับแบรนด์เลยแค่เข้ามาป่วนเสร็จแล้วก็ไปคุยกับคนที่เหยียบเรือสองแคมคุยกันว่ามอดจุบป,ปากกันได้เพราะว่าเข้ากันได้คืบๆอะค่ะเสร็จแล้วหลังจากที่เขาได้ข้อมูลที่มันเป็นความต้องการของคนแบบเดียวกันคนนึงต้องการทําลายแบรนด์อีกคนนึงคือเข้ามาเพื่อป่วนแบรนด์เพราะกูจะไปสร้างแบรนด์เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็เอาคําพูดของคนที่เหยียบเรือสองแคมค่ะไปพูดต่อพยายามไปพูดให้ต่างประเทศฟังสายงานต่างประเทศโดนหลายคนค่ะทุกคนคือครูก็เพิ่งรู้นี่แหละนะคะครูเพิ่งรู้เมื่อนไม่กี่วันนี้แหละนะคะก็ไปเล่าให้สายต่างประเทศฟังว่าเออแจกไม่จริงนะคะนู่นนี่คนใหม่ๆที่เข้ามาโดนเกือบหมดนะคะว่าแจกไม่จริงเนี่ยมีคนที่เขาไม่ได้นะนู่นนี่เยอะมากค่ะทุกคนแล้วในที่สุดก็นะคะจะไปทาแบรนด์จริงๆแล้วคุณไปทําเลย ครูบอกแล้วนะทากับนพปะกาวไม่มีสัญญาผูกมัดไม่ได้ทาสัญญาใดๆทั้งสิ้นคุณสามารถออกไปทําแบรนด์ได้ทุกวินาทีคุณสามารถไปสร้างแบรนด์ได้ทุกวินาทีคุณสามารถออกจากเราได้ทุกวินาทีโดยที่คุณไม่ต้องมาป่วดเรานะคะเพราะครูบอกแล้วนะว่าครูเป็นคนจริงถ้าพูดอะไรไม่จริงโดนครูเจาะแล้วแย่เลยนะคะแล้วครูเป็นคนหาหลักฐานก่อนพูดแล้วที่พูดวันนี้คือมีหลักฐานนะคะปกติอะพี่ลูกพี่ป่านหรือคนใกล้ชิดครูจะรู้ว่าครูพูดน้อยแล้วครูจะไม่รังแกคน นะคะครูจะไม่ทําร้ายใครใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันทําให้แบรนเสียหายคนในแบรนเสียหายหรือภาพลักษณ์ของแบรนเสียหายทุกคนคะครูต้องจัดก,การคะ่ะเพราะถ้าครูไม่จัดก,การตาเน่าหนึ่งตัวเหม็นทั้งบ่อเลยคะ่ะนะคะเพราะเคยเลี้ยงปลาดุกมาก่อนไงปลาดุกเน่าหนึ่งตัวปลาดุกทั้งบ่อเหม็นเลยต้องล้างน้ําให้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องสาดเกลืออันนี้พูดเรื่องจริงนะคะสาดเกลือคะ่ะนะคะสาดเกลือให้ลิงดูจไปใจ